สินค้าพวกนี้แหละจัดซื้อไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อเพียงฝ่ายเดียว ก็คือสินค้าที่มีสเปคที่ราคาสูง มันจะมีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเขาไม่อยากให้ซื้อของที่คุณภาพไม่ได้ แล้วเสียเวลาเสีย cost เสียต้นทุน ก็เลยต้องมีคนอื่นมาร่วมตัดสินใจ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ครูอยู่ธุรกิจพลังงานใช่ป่ะ ก็มีซื้อของที่มูลค่าเยอะๆ เป็นร้อยล้านก็มีครูไม่เคยตัดสินใจเองคนเดียวนะ มีทั้ง เอ็ม ดี มีวิศวกร มีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลย คุยกันบางทีประชุม คุยกันในทุกๆเดือนใน progress ที่มันจะต้องซื้อ เฮ้ย ตอนนี้ไปดูงานและตอนนี้สเปคเป็นงู้นเป็นงี้ แล้วพอตัดสินใจซื้อแล้วยังจะต้องมีคุยสเปคกันต่อกับพวกทีมวิศวกรของบริษัทที่ขายสินค้าให้อีกดังนั้นพวกนี้มันเป็นการ protect ป้องกันคุณภาพสินค้าที่เราซื้อเนาะ เราก็ไม่ต้องว่า เอ้ย อำนาจไม่อยู่ที่ฉันเลย อึดอัดเหลือเกินว่าทำไมฉันไม่ได้ตัดสินใจเอง มันจะมีบางตัวสินค้าค่ะที่เราไม่ได้ตัดสินใจเอง ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับบริษัทเนาะ เราอย่าไปว่า โอ้ ฉันอยากทำงานนี้ ฉันอยากตัดสินใจแบบนี้ มันอึดอัดเหลือเกินที่จะมารอคำสั่งคนนู้นคนนี้ มันไม่เป็นเอกเทศโดยตัวฉันเองเลยก็นั่นไงสินค้าบางอย่างมันไม่ได้ แต่สินค้าที่มันเป็นสเปคขาดโดยตัวมันเอง อันนั้นจัดซื้อมีอำนาจในการหาของเปรียบเทียบทำ cost saving อะไรได้เลย แต่มันจะมีสินค้าบางประเภทเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจในผลสุดท้ายของบริษัทที่เขาต้องการเนาะ ก็คือคุณภาพ ก็คือต้นทุนคือ cost เขาไม่อยากให้เสียเวลา เพราะมันเป็น cost ใหญ่ที่จ่ายออกไป ถ้าผิดพลาดขึ้นมา โอ้โห มันหลายส่วน ไม่ใช่แค่จัดซื้ออย่างเดียว ไหนยังธนาคาร ไหนยังจะ cash flow ของบริษัท โอ้ หลายส่วนดังนั้น ก็จงมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันซะ หน้าที่เราทำอะไรเราก็ทำ อย่างสินค้าที่มันสเปคสูงๆเนี่ย หน้าที่เราที่เราจะสะท้อนให้ทีมเห็นก็คือประวัติที่เราเคยซื้อมากับสินค้าคล้ายๆอย่างเงี้ยมันเคยเป็นยังไง เฮ้ย มันมีการแบ่งจ่ายนะ เฮ้ย มันมีการรับประกันนะ เฮ้ย มันมีการ test ระบบไว้นะ มันไม่ใช่ว่าจ่ายหมดเลยตอน onsite เฮ้ย มันจะต้องมีแบ่งจ่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ test ทิ้งไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่า test ระบบเสร็จถึงจะจ่าย เราต้องสะท้อนเรื่องนี้ให้เขาเห็น เนี่ยมันจะช่วยกันได้ เราก็บัญชีก็อาจจะมีส่วนร่วมในตรงนี้ด้วย cash flow ของบริษัทบางทียอดมันเยอะนะ เฮ้ย ตอนนี้จะต้องรอนู่นนี่นั้น เฮ้ย อาจจะต้องมีบอนด์มีค้ำประกันอะไรพวกนี้ ก็มีคุยกันหลายฝ่าย ดังนั้นให้คุณ take note จดไว้เนาะ สินค้าตัวไหนที่มันเป็น special แล้วที่มันมีหลายทีมร่วมประชุม ก็จดไว้ แล้วก็เก็บสเปคสินค้าพวกนั้นไว้ให้ดี ครั้งหน้าถ้ามีซื้ออีกคุณก็เอาข้อมูลเก่าพวกนี้มาดู คือราคามันอาจจะไม่ได้คงที่ แบบนั้นเพราะด้วยนวัตกรรมอะไรมันเปลี่ยนไป ราคามันอาจจะเพิ่มขึ้น หรือมันอาจจะถูกลงก็ได้ แต่แค่ว่าข้อมูลที่เราเก็บไว้เราสามารถเอามาคุยในทีมได้ ประเด็นคือเก็บ record เนาะเราไม่ใช่ทำแล้วทำเลย เรารู้ว่าตัวเนี้ยเป็น special ก็เก็บไว้ทำโฟลเดอร์ทำไฟล์ของเราไว้ ว่าตัวนี้ special ยังไง เป็นสินค้าสเปคแบบไหน ในงานนี้มีซื้อกี่ครั้งก็ควรจะเก็บไอ้สินค้าที่เป็นสเปคสูงๆเนี่ยมันไม่ได้ซื้อกันบ่อยๆหรอก ถ้าเป็นธุรกิจที่ผลิตสินค้าเป็น mass ทั่วๆไป นานๆจะซื้อที แต่ถ้าเป็นธุรกิจพลังงานเหมือนที่ครูอยู่ทุกโปรเจกต์มันจะมีซื้อแบบนั้นตลอด ครูก็จะมีเก็บ record โปรเจกต์นี้ซื้อแบบนี้ โปรเจกต์นั้นซื้อแบบนั้น ก็จะมีสเปคเข้ามาร่วมให้เขาดูให้เขาคุย มันก็จะง่ายในการซื้อในครั้งต่อๆไป มันก็มีประวัติกันแล้ว มีความเป็นไปมาแล้ว ยิ่งเราละเอียดในการเก็บข้อมูลของเราเวลาเรา present อธิบาย มันจะช่วยทีมช่วยคนอื่นได้เยอะเลย จงมองในแง่นั้นเนาะ อันไหนที่เราตัดสินใจด้วยแผนกเองไม่ได้ เราก็ช่วย support ข้อมูลให้มันเยอะที่สุดเพื่อที่จะได้เป็นฐานการตัดสินใจฐานการพิจารณาของทีมของวิศวกรของฝ่ายบริหารของหลายฝ่ายที่ร่วมกับเราครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้งานจัดซื้อในส่วนไหนไม่รู้ ก็จงถามจงพลพรรครักจำถ้ามีรุ่นพี่หรือมีเจ้าของบริษัทฝ่ายบริหารเป็นหัวหน้าคุณ คุณจงพูดคุยกับเขาในเรื่องพวกนี้ให้เยอะเขาชอบนะ เขาอยากจะสนับสนุนเพราะเขาต้องการให้บริษัทมีผลกำไรอยู่แล้ว ถ้าคนไหนมีองค์ความรู้หรืออยากรู้อะไรถ้าเขารู้เขาจะเทรน เพราะมันจะทำให้คนคนนั้นทำให้เราไปช่วยบริษัทได้ จงเป็นคนที่วิ่งเข้าหาความรู้ ไม่รู้ก็ไขว่คว้าหา ถ้าในบริษัทมันเต็มแล้วก็จงหาเรียนจากข้างนอก หากูรูที่มันตรงจริตคุณว่าเฮ้ยคนเนี้ยสอนดีคนนี้สอนจริงใจ ก็ไปเรียนกับเขาอย่างเช่นครู ครูก็มีคอร์สหลายๆคอร์ส คุณจงไปเอาความรู้ คอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างมันเหมาะกับคุณ คุณไปเอาความรู้ตรงนั้น แต่ถ้าคุณบอกครูอยากเจาะเรียนทีละเรื่อง ก็ทักไปค่ะ เดี๋ยวครูจะส่งคอร์สออนไลน์ให้ ครูมีเว็บไซต์แหละ คุณดูคอร์สออนไลน์ในเว็บไซต์ แล้วก็ทักครูลงทะเบียนได้เลย คอร์สครูเป็นออนไลน์เรียนได้ตลอดชีวิต ครูสอนเป็นคลิปวิดีโอ ฟอร์มไหนที่จะต้องให้คุณครูส่งของจริงให้ ให้คุณไปใช้งานไป adapt ใช้เลย ครูขอให้คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ รักการพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไป สร้างความเติบโตให้ตัวเอง แล้วก็แผ่ขยายไปให้คนรอบข้างให้เขาเติบโตไปกับคุณด้วย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยเนาะครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ